อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาชมรีวิวนะจ๊ะ อีกกระสอบหนึ่งก่อนเที่ยงเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Original Short Oversize นะคะ จะเป็นกางเกง กางเกง Oversize รวมผ้านะคะ เป็นกางเกงรวมผ้า Oversize นะลูกค้าป้ายฟูจินะจ๊ะ ตัวนี้ ตัวนี้รหัส ฟูจิหนึ่งสามห้านะจ๊ะ ฟูจิหนึ่งสามห้า มา รวมผ้า oversize ป้ายฟูจิ มันก็มีแบบหลากหลายเนาะ มีทั้งแบบเป็นกางเกงเบสบอยกางเกงคาโก้ กางเกงกีฬา คล้าๆกันมาเลยนะจ๊ะ อันนี้มันก็น่าจะเป็นงานรวมชายหญิงนะลูกค้า แต่ส่วนมากถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะออกเป็นงานผู้ชายซะส่วนใหญ่ ที่เคยเปิดหลายๆป้ายนะ ผู้หญิงปนมาแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าผู้ชาย ผู้ชายจะออกเยอะกว่า ค่ะอืม ฟูจิหนึ่งสามห้านะจ๊ะ กางเกงรวมผ้า oversize นะจ๊ะ จำนวนตัวก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ตัวนี้สี่สิบห้ากิโล ร้อย ร้อยสี่สิบบวกถึง เดี๋ยวนับให้อีกทีนึงนะกันนะลูกค้านะ นะจ๊ะนะจ๊ะ ไอสอบ สวยนะ มันไม่ได้ ไซส์มันไม่ได้ใหญ่เวอร์วังอลังการนะคุณลูกค้าอันนี้ เขาเรียกอะไรนะ เรงเลอร์ แก๊ป อืม oversize แต่เขาก็ไม่ได้ไซส์ใหญ่มากนะ จ๊ะ โอ้ย ตัวนี้สี่สิบห้ากิโลนะคะสี่สิบห้ากิโล รีวิวจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะคุณลูกค้ารับเองลดสามร้อยด้วยจ้ะเด้อ กางเกงลายทหาร ถ้ามีกางเกงลายแบบกางเกงทหารขาสั้นทั้งกระสอบเนี่ย ลูกค้าน่าจะแย่งกันน่าดูนะ ฟูจิหนึ่งสามห้านะคุณลูกค้าฟูจิหนึ่งสามห้านะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้ย ขออภัยความหาว ส่วนมากมันก็จะออกเป็นแบบแนวแบบผ้าคอตตอนผ้า คอตตอนนะคุณลูกค้าส่วนใหญ่ เฮ้ยแต่ยังไม่เห็นกีฬานะ ป้ายนี้ยังไม่เห็นติดแบบพวกกางเกงกีฬากางเกงเซิร์ฟมา เหมือนแบบเป็น cargo กับ cotton cargo กับพวกเหมือนกางเกง cotton กางเกงเวทพอยขาสั้นนะคุณลูกค้า หรือว่ามีแค่นี้ Original Short ของเขา เออคุณครับ อันนี้ต่างจากป้ายอื่นนะคะต่างจากป้ายอื่นคิดว่า ใช่แหละ มันต่างจากป้ายอื่นตรงที่มันไม่มีพวกกางเกงแบบ อันนี้มันน่าจะเป็นรวมผ้าของเขาเขียนว่า Original Short มันก็น่าจะเป็นกางเกง เอเวทปอยกับกางเกงคาโก้แค่สองอย่างนะ คล้าคล้ากันมานะคะเพราะมันไม่มี ผ้ากีฬาไม่มีผ้าเซิร์ฟไม่มีพวกผ้ายืดปนมา Original Short แต่ละโรงงานเนี่ย ไม่เหมือนกันเลยนะ บางป้าย Original Short รวมผ้ามาเลยนะคะ อันนี้เขาน่าจะใส่มาแค่เวทปอยกับคาโก้ อืม ใช่ใช่ มันเป็นงานรวมชายหญิงนะคุณลูกค้าแต่ผู้ชายจะเยอะกว่าผู้หญิงนะจ๊ะ ทรงผู้ชายจะออกเยอะกว่าผู้หญิงผู้หญิงปนมาบ้างเล็กน้อยไม่ได้เยอะ ใหญ่สุดน่าจะอยู่ที่เอวสี่สิบหก งานคลาสไซส์ก็มีนะคุณลูกค้าถ้าไม่ชอบงานไซส์ใหญ่ งานคลาสไซส์เปิดเปิดไปแล้วนะ ตัวนี้งานเกรด B เขาเปิดไปแล้วงานค่อนข้างใหม่เลยนะคะ งานคลาสไซส์อ่ะ
สองร้อยแปดสิบสอง สองร้อยแปดสิบสอง
อ่ะคุณลูกค้า
นู่นสองกองนู่นจ้ะ โอ้สองไปเลย
งานก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ งานก็จะประมาณนี้เลยอ่ะหมดแล้วทุกตัว ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะตัวนี้นะคะ
สามสี่ เพราะมันไม่ครบลูกนึงไง
ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะป้ายนี้ฟูจินะคะหนึ่งสาม หนึ่งสามห้าฟูจิหนึ่งสามห้านะคะจะเป็นกางเกง ในป้ายมันเขียน original short นะแต่ในเนี่ย ที่เปิดรีวิวอ่ะ มันจะเป็นแค่กางเกงเวทบอยนะคะผ้าเวทบอยแล้วก็คาโก้นะคะรวมชายหญิงเน้นผู้ชายเน้นผู้ชายผู้หญิงออกมาบ้างเล็กน้อยไม่ได้เยอะนะคะเน้นงานผู้ชายนะเป็นงาน oversize นะจ๊ะไซส์ใหญ่สุดก็อยู่ที่ประมาณสี่หกสี่แปดนะคะอืมใหญ่สุดประมาณนี้นะคะ ส่วนจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่งนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ รีวิวส่งฟรีนะลูกค้ารับเองลดสามร้อยนะจ๊ะ